การค่ะก็สวัสดีทุกคน ชื่อเพนนะคะมาจาก วัดป่าตาลค่ะโดย โกตุ้ยค่ะแนะนำมาค่ะ ก็มา3คนเนาะแล้วก็พอดีพี่เขาอยู่ชมรเชียงใหม่แล้วก็เป็นญาติธรรมของอโศกด้วยค่ะแล้วก็ไปช่วยที่ชมรเชียงใหม่ก็เลยพี่เขามีปัญหาเกี่ยวกับเส้นก็เลยชวนเขามาด้วย แล้วก็เป็นจิตอาสาอยู่ที่วัดป่าตาลเนาะแล้วก็ เคยไปสอบที่แพทย์แผนไทยแล้วก็เจอพระอาจารย์ถนอมค่ะที่ไปสอบแพทย์แผนไทยไปสอบนวดค่ะ
แล้วเราสอบติดหรือเปล่าเนี่ย
สอบติดแล้วค่ะสอบผ่านแล้วค่ะ
ทำไมสอบไม่ติดเลยนะ
<laughs> สอบผ่านรอบที่เจอพระอาจารย์ค่ะ
คนเชิญมาสอบผ่านหมดแต่อาจารย์สอบยังไม่ผ่าน
<laughs> ค่ะเคยมาเรียนที่นี่แล้วรอบหนึ่งค่ะคือรอบ21ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ ไปเรียนนวดแพทย์แผนไทยแล้วก็ไปสอบเจอพระอาจารย์แล้วก็เลยว่า ตอนนั้นที่มาเรียนก็ไม่ได้เอาไปใช้เนาะก็เลยว่าอยากมาเรียนเพิ่มเติมอีกค่ะก็เลยเจอพ่อตุ้ยก็เลยบอกว่าไปเรียนต่อ ได้ วันนี้ที่มารอบนี้ก็คือได้ความรู้เยอะแล้วก็ได้วิธีการวางมือวางท่าคือตอนนั้นน่ะคือมันเรียนใหม่ก็เลยไม่รู้ท่าจัดท่าอะไรก็ไม่เป็นนะคะ คือครั้งนี้ที่มาเรียนนี่ก็คือได้ท่าหลายท่าแล้วก็จะเอาไปใช้ในการนวดรักษาคนด้วยค่ะ ก็ชอบเป็นจิตอาสาด้วยเนาะก็ขอเชิญทุกคนถ้าอยู่แถวเชียงใหม่หรืออยู่ต่างจังหวัดถ้าไปสันกำแพงก็แวะไปที่วัดป่าตาลเนาะบวกค้างนะคะ ไปที่นั่นเราก็ไม่ได้เก็บเงินอะไรนะคะ ไปรักษาได้ค่ะหรือว่าไปเที่ยวก็ได้นะคะขอบคุณค่ะ